ก็เนี่ยอย่างนั้น
ผมว่าจะอัดบ่ไฟนะปี้
โอ้โทรศัพท์ไผ่โทรมาน่ะฮับแหละฮับแหละ
โอ้ ฮัลโหลครับป้อเพ อ๋อตีเกาข้างนอกป้อโอเคโอเคปี้ได้ไปด้วยกันเนาะ
ไปไหน
ไปฟ้อนผีนะก้าว
อ้าวไปไปก็ไปเลยไป พ่อเพโทรมาปาอายไปฟ้อนผีกำกินดีๆลำๆตึงเหล้าตึงบุหรี่อีกะอีกะสิ่งที่อายต้องการอายบ่ใจมาส่งและอายบ่ใจป่อจานอายลบเนี่ยการมาแจกเหล้าฮือเจ้าป่อไอเดินเข้างานบ่ต้องมีบัตรพอบารมีเจ้าป่อยังฮืออายได้กินอิ่ม สาธุจะป่อมนเล่าฮือลูกกำละเอ่อมานี่ได้เลยเดี๋ยวได้เลยจะป่อมนฮือ ขอฮือเจ้าป่อมนเล่าฮือลูกกำลูกลื่นลงคอขอฮือกินเข้าลำลูกสัญญาจะอยู่นี่ถึงวันค่ำถ้าตะวันบ่ตกบ่ต่ำลูกจึงบ่เมื่อบ้านเพลงมอนลำปางย่างฮือลูกได้สาบซ่านอันเรื่องมันการวันนี่บ่มีเตือไผ่บ่ต้องไปจวนไปไหนเถอะเด้อวันนี้นะ อันตอกบอกไฟเก็บมันไว้หันก่อนอันว่าเรื่องฟ้อนอายชอบตั้งแต่ละอ่อนถ้าเรามันหลายเฮาก็เก็บไปส่วนวันนี้แกงบอนไผ่บ่ต้องเอามาสู่เพราะว่าฟ้อนผีเปิ้นเลี้ยงหัวหมูมีตึงลาบมีตึงรูมันไม่อยู่เต็มหาม เซ ม่วนเนาะวันนี้เนาะ เซ่ อ้าวถึงเวลาเปิดจะลงหามละ ไปกอดเมื่อบ้านแล้วบ่ ไปกับพี่ ถึงเวลามาขี่ปืนนั่นจะลาขันถึงเราถึงกับแก้มก็ซ่อนไผ่ซ่อนมันเก็บไว้ดีดีเดี๋ยวมาขี่ปืนจะหันไปหมู่เฮาเมื่อบ้านตัวไผ่ตัวมันอันงานออกผามอายนี่ตึงขยันเพราะว่าฟ้อนผีอายบ่มีอดกัน อ้าวก็กอดเมื่อบ้าน
เอี้ยวเมื่อกับเมื่อกับพี่